เต้ย อภิวัฒน์โพสต์อีกครั้งหลังจากที่ประกาศเลิกอดีตแฟนสาว ก่อนหน้านี้ค่ะเป็นประเด็นมานานแล้วนะคะสำหรับเรื่องของความรักของนักร้องหนุ่มครูเต้ย อภิวัฒน์บุญอเนก หลังจากที่ประกาศเลิกกับอดีตแฟนสาวหนิงค่ะ หลังจากนั้นไม่นานครูเต้ยนะคะก็ได้เปิดตัวแฟนใหม่ชื่อน้องขนม งานนี้ค่ะจึงทำให้แฟนคลับหลายๆคนนั้นออกมาแฉแล้วค่ะว่าครูเต้ยนั้นมีโลกสองใบละค่ะล่าสุดนะคะใน เฟซบุ๊ก ของครูเต้ยก็ได้โพสต์ status เล่าเรื่องการ์ตูนวันพีซค่ะ เหมือนทำนองรักสามเศร้าของลูฟี่ นามิ บิ๊กมัม หลังจากนั้นค่ะก็ได้มีชาวเน็ตนะคะเข้าไปคอมเมนต์แล้วค่ะว่าวันพีซตอนไหนไม่เคยเห็นฉากนี้ทำเป็นเล่าเรื่องการ์ตูนจะเล่ารักสามเศร้าของครูเต้ยหนิงขนมหรือเปล่าและหลังจากนั้นค่ะครูเต้ยนะคะก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวไปค่ะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะถูกลบออกไปแล้วครูเต้ยนั้นก็ได้โพสต์ใหม่อีกแล้วค่ะว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมฟังความข้างเดียวพอพูดความจริงก็บอกไม่ใช่ลูกผู้ชายเมื่อไม่ยอมรับฟังจะถามหาความจริงทำไมและหลังจากนั้นค่ะสาวหนิงนะคะอดีตแฟนสาวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วค่ะว่าสิ่งที่เต้ยทำกับหนิงตอนนี้เต้ยไลน์มาขู่น้องเต้ยคิดว่าเป็นลูกผู้ชายจริงหราจากนั้นหนิงก็ได้ไปโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมแล้วค่ะว่าให้ตายไหมถึงจะพอใจใน ไอ จี Story ล่ะค่ะแล้วก็ได้โพสต์นะคะว่าเป็นลูกผู้ชายมาขู่ผู้หญิงมันไม่น่ารักนะคะ แฮชแท็กฝากไว้ให้คิสเรียกได้ว่างานนี้ค่ะงานเข้าซะแล้วนะคะสำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์นักร้องหนุ่มหน้าตาดีหลังจากที่มีคนออกมาแฉแล้วค่ะว่าคบซ้อนสร้างโลกสองใบซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ได้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียวหลังจากที่ครูเต้ยนะคะหมดความอดทนกับเรื่องนี้จึงได้ออกมาชี้แจงพร้อมกับเคลียร์ปมดราม่าที่เกิดขึ้นผ่านทางอินสตาแกรมค่ะโดยบอกว่าผมขอออกมาพูดเพื่อที่จะให้เรื่องมันจบนะครับทั้งๆที่ผู้ใหญ่ขอให้เงียบแต่เรื่องตอนนี้มันบานปลายไม่ได้แก้ตัวแต่จะเล่าความจริงคบซ้อนดังแล้วทิ้งแฟนผมไม่เคยคบซ้อนผมกับหนิงเลิกกันก่อนผมจะคุยกับขนมผมไม่ได้ทิ้งใครหรือเพราะดังหรือมีเงินชีวิตคู่ความรักคนสองคนเข้าใจที่สุดผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยผ่านชีวิตคู่ผมกับหนิงคบกันประมาณหนึ่งปีกว่าๆตั้งแต่สมัยผมยังไม่ดังเราคบๆเลิกๆมาตลอดเพื่อนๆและคนรอบข้างตัวผมจะรู้ดีหนิงเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆคนหนึ่งยอมรับว่าผมไม่ดีเลวเลยแหละเวลาทะเลาะกันห่างกันผมมักจะมีคนอื่นจนทำให้ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงบ้างมีทะเลาะเรื่องส่วนตัวของชีวิตคู่และนิสัยอารมณ์บ้าง ปกติเราเลิกกันไม่เกินเดือน แต่ครั้งนั้นที่จำได้เดือนเมษาปีหกสอง เราตัดสินใจเลิกกันจริงๆ เป็นเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่เลิกกัน ผมมีคนคุย ใครทักมาผมคุยหมด เพราะเราไม่มีใคร เหมือนจะมีบางคนที่ผมลองคบแต่มันไม่ใช่ มันมีบางอย่างที่ผมคิดว่ามันต้องเป็นหนิงเท่านั้น อยู่กับหนิงผมมีความสุขและดีมากกว่านี้ และผมก็ยังลืมหนิงไม่ได้ด้วย เดือนกรกฎาคมวันเกิดหนิง ผมกลับไปห้องเช่าที่เราเคยเช่าอยู่ด้วยกัน ผมเอาเค้กไปเป่าคนเดียว ผมเคยเอาลง ไอ จี และห้องนี้ตั้งแต่เลิกกันผมก็เช่าทิ้งไว้เฉยๆ สี่ถึงห้า เดือน โดยที่ไม่มีคนอยู่เลย เพราะมันมีเรื่องราวอดีตที่เราเคยมีความสุขกัน ตอนนั้นยังทำใจไม่ได้ที่จะให้คนมาเช่าอยู่ห้องนี้ต่อ หลังจากวันนั้นผมกับหนิงก็ยังไม่ได้คุยกัน แต่ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ แอบเชียร์ให้กลับมาคบกันช่วงเดือนกันยา มีเพลงเพลงหนึ่งที่ปล่อย และเพื่อนผมเล่น เอ็ม วี ผมเห็นขนมเลยให้เพื่อนขอเฟซขนม ผมทักขนมไปแต่ขนมก็เหมือนไม่อยากคุย ถามคำตอบคำ ช่วงท้ายผมก็เลยห่างๆ ไม่ได้ทักขนมไป สุดท้ายผมทนคิดถึงไม่ได้ต้นเดือนตุลาผมขอหนิงคืนดี หนิงเป็นผู้หญิงที่ดีมากเขาให้อภัยผม เรากลับมาคบกันแต่เราก็คบกันได้ไม่ถึงเดือน เราก็ต้องเลิกกันด้วยเหตุผลบางอย่างเหมือนที่บอก ชีวิตคู่คนสองคนจะรู้ดี แต่ไม่ใช่เพราะผมดัง ผมมีเงิน ผมมีตัวเลือกคนรอบตัวเพื่อนๆจะรู้นิสัยเราสองคนดี เลยตัดสินใจเลิกกันจริงจังรอบนี้ คุยกันว่าจะไม่กลับมาอีกแล้วนะ เพราะ ห้าหก เดือนก็เคยผ่านมาแล้ว หลังจากนั้นเวลาผ่านไปสักพักเดือนพฤศจิ ผมก็มีคนเข้ามาคุยให้กำลังใจเรื่อยๆ รวมถึงขนม ผมลองทักไปหาขนมอีกครั้ง ขนมก็มีตอบบ้างแต่บ่อยขึ้น ทั้งหมดมีแค่นี้ครับ จบปัญหาคบซ้อนดังแล้วทิ้งแฟนนะครับ อยากให้หลายๆคนมองหลายๆมุม ชีวิตคู่มันอยู่ที่คนสองคนจริงๆ หนิงเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆคนหนึ่ง และนอกจากนี้ค่ะครูเต้ยนะคะก็ได้อธิบายเป็นข้อๆในเรื่องที่มีคนออกมาพูดว่าเป็นสายเปย์บ้าผู้หญิง โดยบอกว่าตอนนี้คบกับแฟนเก่าก็ไม่ได้ให้ทำงาน มีเงินเดือนให้ใช้ จ่ายค่ารถให้ ซื้อของให้ในวันสำคัญ ส่วนกับขนมที่กำลังจีบยอมรับว่าซื้อของให้จริง แต่ก็ให้ในวันสำคัญ โดยตั้งใจว่าจะดูแลขนมให้ดีเหมือนที่ทำกับแฟนเก่า เพราะไม่ได้เดือดร้อนอะไร ถ้ามีตนก็ให้ไม่ใช่แค่เฉพาะแฟน แต่อยากให้ทุกคนมีความสุข เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดราม่าสดๆร้อนๆเลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องของครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะ งานนี้ค่ะครูเต้ยก็ได้ออกมาชี้แจงให้แฟนๆได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะ และแน่นอนนะคะว่าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ